อ่าวันนี้ สมาชิกกลุ่มมาทำหน้าที่จิตอาสานะคะ อ่า ส่งเสริมเรื่องสมุนไพรนะคะ ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่า อ่าตะไคร้มีกี่ชนิด อ่าใครตอบได้มีรางวัล ใครตอบได้มีรางวัล คือตอบเบิดสุคนบัดนี้ได้พ่อบ่เนาะบัดนี้ อ๋อยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้าโอ้พออยู่พออยู่เดี๋ยวไปเอามาใหม่ ปุ๋ยอะไรคะ นี่ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวนั้นทำให้ต้นไม้มันเป็นอะไร ปุ๋ยขี้วัวเขามี คุณสมบัติทำให้ใบมันใหญ่ขึ้น อ่าถ้าใบใหญ่ขึ้นสามารถกรองแสงได้เยอะไหม เออแล้วเพิ่มขนาดหัวได้ดีไหม อ่าที่ว่ามาทั้งหมดจำได้ไหม เออ <laughs> จำไว้ด้วยนะคะ นอกจากปุ๋ยขี้วัวแล้วมีอะไรอีก อ่าใบไม้ที่ร่วงหล่นลงข้างล่าง อ่าเอามา หมักรวมกัน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ไหม โอ้เก่งจังเลย ดีจังเลยอ่ะ นี้ใครจะมาปลูกสมุนไพรบ้าง ปลูกด้วยกันไหมคะ อ่า วันนี้ก็จะสาธิตการปลูกนิดหน่อยให้น้องๆได้รู้นะคะว่าปลูกยังไงให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพ บ่แม่นว่า พื้นเป็นแปลนเนี่ยขุดเอาปลูกเลย ไม่ใช่นะคะอ่าใครใครเคยเห็นขมิ้นบ้าง ขมิ้นมีกี่ชนิด อ่ามีมีสีอะไร สีเหลืองแล้วสีอะไรอีก อ่าขาวแล้วสีอะไรอีกคะ หือ เขียวนั่นคือใบ หัวมันค่ะ หัวขมิ้น อ่าขาวแล้วเหลืองอะไรอีกคะ อ่าสีแดงแล้วก็สีอะไรอีก นี่มีคนใบ้ให้ด้วยอ่า แล้วสีสีนี้คุณสมบัติกันไหม อ่านะคะ สีขาวมีคุณสมบัติอะไรคะ มีฤทธิ์ โอ้เก่งจังเลยอ่าอันนี้คือขมิ้น แต่ไม่ใช่ขมิ้นบ้านเรา เป็นขมิ้นชัน อ่าสายพันธุ์แดงสยาม จำไว้ด้วย เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวตอนท้ายๆนะคุณหมอจะถามว่าขมิ้นสายพันธุ์อะไร มีรางวัลให้ อ่านะคะ บอกแค่เมื่อกี้แหละ บอกแค่เมื่อกี้แหละ จะไม่พูดรอบสอง พันธุ์อะไร อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีรางวัลให้เป็นสเปรย์ตะไคร้หอมให้ไปใช้เองโดยส่วนตัวเลยเห็นไหมคะ ขวดดำๆ อ่า ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า คุณสมบัติของสเปรย์ตะไคร้หอมนั้น อ่า ฉีดผมก็ได้ อ่า ฉีดหน้าก็ได้ ไม่มีสารเคมีเพราะกลั่นจากตะไคร้หอมสดเพียวๆ ไม่มีสารตัวอื่นเข้ามาปะปนนะคะ อ่า อันนี้คือจะมอบให้กับคนที่ตอบว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร ขมิ้นได้ไงมันต่างกันไหม ไม่ใช่ขิงคืออะไร ให้เดาเดาให้เดา อ่า เดาจนถูกเนาะ อันนี้คือหัวไพลต่างจากขมิ้นเมื่อกี้ไหม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตคุณครูเอาขมิ้นมาโชว์อีกรอบค่ะ อ่า ให้น้องๆ อ่า ดมดู ขมิ้นและไพล กลิ่นขมิ้นเป็นยังไง อ่ะ ให้ดม ใครอยากดม อ่า ดมดูจะได้รู้ว่าขมิ้นและไพลมันต่างกันยังไง อ่า ดมดู อ่า ดมครบหรือยังคะ อ่า อันนี้จะเป็นหัวไพลสี หัวไพลคือสีเหลือง แม่ใสค่ะ ตาโท ตาโท แล้วก็ อ่า คุณแม่เขียว เออ ค่ะ คุณแม่ คุณยาย